กับสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าเด้อ สบายดียามแรงๆเนาะ อากาศร้อนหลายฝนตกอยู่แต่มันร้อน ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศเด้ออยู่ฝั่งไทยก็ดีเนาะ อยู่ทุกหมองทุกบอน สวัสดีจ้า คลิปนี้ป้าเม้าจะเฮ็ดอาหาร ป้าเม้าจะเฮ็ดอาหารไปอัน ให้สร้างอยู่วัด เพราะว่าป้าเม้ากะเตรียมไว้แล้วซื้อหมู ซื้อหมูหนึ่งร้อยบาท ซื้อผัก ซื้อผักด้วยห้าสิบบาท เป็นร้อยห้าสิบบาทเนาะแล้วก็สิเฮ็ดอาหารการกิน ไปให้สร้างอยู่วัดสร้างมาเฮ็ด สุขศาลาอยู่บ้านเฮา หากะสิเฮ็ดไปให้เพิ่น เทื่อทำอิฐนี่แหละเนาะเป็น เป็นเป็นทุนได้เงินมาจากพ่อตู้กับหลาน ทางแคนาดาเนาะป้าเม้าก็เลยแบ่ง แบ่งแบ่งทำนู่นทำนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อะไรเนาะทำบุญทำความดีไปเรื่อยๆก็ขอขอบบุญขอบคุณหรือว่าขอบอกขอบใจหลายๆทางพ่อตู้กับหลานทางแคนาดา ที่ให้โอกาสป้าเม้าเป็นสะพานบุญแล้วก็ได้ มีโอกาสได้เฮ็ดคุณงามความดีไป ประจำมื้อประจำวันเนาะตามความเหมาะสม ให้ลูกให้หลานแน่ให้ทำบุญอยู่วัดว่าอารามแน่ ตั้งแต่ด้นๆแล้วได้พี่น้องตั้งแต่ปุ๊ ตั้งแต่ไปทำบุญอยู่วัดนาการพุเนาะแล้วก็ ป้าเม้าก็มีปัจจัยก็ เริ่มเริ่มมาแต่พุ่นแหละแต่ทำไปเฮาก็ลงบันทึกบันทึกไว้ เงินจำนวน สี่พัน บาทพี่น้องตั้งดุนตั้งนานละละแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้เฮ็ดอาหารการกินแซ่บๆมีต้มจืดมี เมนูลาบหมูเดี๋ยวจะทำ ทำแล้วเราก็จะออกลงไปส่งเพิ่นอยู่วัดแหล้วเนาะ จังได้จังได้ก็ขอให้บุญหักษาพอตู้กับหลานเด้อทั้ง ทั้งเอื้อยพ่อมทั้งแคนาดาแล้วก็ทั้ง เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ทุกคนขอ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 บใจหลายๆเนาะที่ว่าเขาเบิ่งเขาส้มแล้วก็ติดตาม ส่องป้าเม้าตลอดมาทั้ง เอฟ ซี ผู้ที่เขามาเบิ่งมาส้มใหม่ แล้วก็ เอฟ ซี ผู้เก่าที่ว่า ติดตามป้าเม้ามาสามปีแล้วได้ว่าสั่นยังม่วนคือเก่าเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อ มักเบิ่งเบาที่เพิ่นว่าเออไปในเมืองคือบ่ส่วนเบาที่ไปนำแน่ ก็โอกาสหน้าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพอเบาที่เพิ่นก็ไปไถนา หลายเวียกหลายงานเนาะมันบ่สะดวกแล้วก็ป้าเม้ากับมื้อนี้ก็พา สาวจอยไป ผู้พาไปก็แม่นสาวแพงนั่นแหละเนาะติดรถเพิ่นไป แล้วก็ ซ่อมโทรศัพท์ให้เพิ่นก็บ่แพงดอก อันเช้าพันน่ะก็สี่สิบบาทแล้วก็เลี้ยงข้าวผัดเพิ่นจานหนึ่งก็ สี่สิบบาทก็เป็นแปดสิบบาทเนาะป้าเม้าคิดว่ามันสิแพงก็เลยว่าสิสิให้เพิ่นยืมเพราะว่าป้าเม้าก็มีเงินบ่หลายปัดทีนี้แล้วมันบ่แพงหั้นนะมันบ่เกินร้อย ป้าเม้าก็เลยจ่ายให้เพิ่นเลยเนาะ ก็เป็นน้ำมุกน้ำใจของป้าเม้านี่แหละเนาะถึงมันสิน้อยแต่ว่าคุณค่าทั้งน้ำใจมันก็หลายเพราะว่าเงินค้ำมันก็หายากพี่น้องเอ้ย หายากยากอีหลีอะโล ก็ต้องอาศัยหยิบผ้าหยิบแพรแล้วก็อาศัย เอฟ ซี ผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้มเนาะคันเพิ่นเขาเบิ่งเขาส้มให้เฮาก็เพราะว่ามีรายได้ตื่มกันถึงสิน้อยแต่ว่าเฮาก็ เก็บโฮมเอาหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะประหยัดเอา ตอนนี้ช่วงนี้ก็ใส่เงินหลายแหน่เอาเว้าเว้าไปแล้วมันยาวแหน่ได้เนาะพี่น้องเนาะใส่เงินหลายแหน่เพราะว่า คือคือป้าเม้าอ่าให้เบาที่มาซอยนี่ก็ ทำอิฐก็ให้เพิ่นมา อันซอยเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังนี่เฮาก็ ให้ค่าน้ำใจเพิ่นเนาะบ่ได้ใส่แรงงานเพิ่นละละดอกเนาะบางคนบางท่านก็สิบ่เข้าใจว่าป้าเม้าใส่ซื่อๆบ่ ก็ป้าเม้าจ่ายเป็นงวดไปแล้วเนาะทั้งเบิดทั้งเบิดนี่ตั้งแต่ฝังเสาเริ่มเริ่มฝังลักหัวมา นี่ป้าเม้าก็จ่ายไปเนาะอันนี้มาเว้าเรื่องอาหารดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเลือกนอกเรื่อง เบิ่งอาหารดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารที่ป้าเม้าทำเนาะต้มจืดกระดูกหมู เดี๋ยวจังเฮาจังโหยผักหอมน้ำหลังเนาะ ต้มจืดกระดูกหมูแต่ว่าก็ปนผักไปแหน่แครอทไปแหน่เนาะ เอาสองอย่างก็พอบ่บ่บ่ใส่หลายเนาะแล้วก็โหยเดี๋ยวจังโหยหอมอ่าต้นหอมผักชี โรยหนาไปเนาะ เบิ่งชิมรสชาติก่อน กับ แต่เก่าป้าเม้าเฮ็ดก็แซ่บได้พี่น้อง ส้มตัวเองเนี่ยเนาะมื้อนี้บ่มีผู้ส้ม เบาที่บ่มามื้อนี้ มาแต่เช้าพุ่น อืมอร่อยละ เบาที่เพิ่นเอากกติ๋วมาให้ป้าเม้าปลูกไปแล้วสองกก ผักติ๋วผักติ๋วเนาะอันนี้ไว้ให้เสาแพง อันนี้เมนูที่สองก็สิเตรียมหั่น หั่นหั่นหั่นปิ้งสุกแล้วเนาะป้าเม้าสิ เฮ็ดลาบน้ำตก เดี๋ยวมันสิค่ำเนาะสิเฮ็ดซะก่อน ป้าเม้าจะปรุงลาบเนาะตอนนี้ อันนี้ น้ำปลาผงนัวป้าเม้าใส่แล้วใส่มะนาวน้อยนึง ปรุงรส ใส่พริกผง ใส่ข้าวคั่ว หอมหอม คนเนาะ คนให้เข้ากัน เอาสีเผ็ดๆจังหน่อยเนาะ นี่ ลาบหมูน้ำตก โอ้ยหอมเด้พี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลเด้ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ เติมไปด้วย ที่หอมป้าเม้าเตรียมไว้ มังนาวนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อป้าเม้าบีบแล้วแล้ว ยังไงสิว่าโอ้มังนาวใส่ทั้งเปลือกเลยเหรอบ่แม่นเด้อ แล้วก็ใส่หอมไป ฮืด โอ้โห ทำคนเดียวนะเนี่ย เห็ดคนเดียวพี่น้อง นี่ ใส่หอมไปเลย เพราะว่ารสชาติป้าเม้าใส่แล้วเนาะมีผงนัวแล้วก็น้ำปลา มะนาวนะ รสชาติใช้ได้แล้ว แซ่บแล้วนะความหมาย อ่ะ อันนี้ก็คือ ลาบหมูน้ำตก เรียบร้อย โอ้โห น่ารับประทานมากเลย เอาไปให้สั่งกินสั่งจิบ จิตใจอีกว่าเนาะ <laughs> ส้มเจ้าของว่าสั่นให้กำลังใจตัวเอง อ่ะบรรจุเหียบห้อยใส่ ให้ใส่ถุงเนาะสิได้อำนวยความสะดวกให้กับสร้างเพิ่น อันนี้เอาเอาไว้ไปให้สาวแพง กับลาบหน่อยหนึ่งเนาะแบกให้สาวแพงนำ แล้วก็เอาลงไปวัดนำ เอาลงไปให้สร้างเนาะ ตอนนี้กำลังลงมาวัด ลงมาวัดเนาะ เอากับข้าวมาส่ง ลงมาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐพี่น้อง นี่หลังคาเขาก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นักครูบอยู่กันไปปฏิบัติธรรม มาแล้วจ้า <laughs> มาแล้วจ้า อุ้ย
ใจ
อ้าว ต้มจืด กับลาบหมู ผู้ใดเป็นพ่อครัว
บ่ทันได้เฮ็ด
เอาท่านได้เห็ด
แต่ยังเฮ็ดโปหัวนาบเนี่ย
เออ มื้อนี้สักพอกินที่สำนี่กันเนาะ
พอแล้ว
เลย อ่า ยังเห็ดงานกรุ๊ปอยู่ มีจะคนสั่ง
เฮ็ดมื้อนี้นี่ว่ะ
แม่น
สามสี่คน
สี่คนเนาะ ช่างมีสี่คนโอ้ผู้นี้เป็นเป็นเป็นช่างอันนี้บอก เขาเอิ้นช่างอีหยังข่อยเอิ้นบ่เป็น
เฮ็ดนาค
เฮ็ดนาค คันเป็นแบบนี้เอิ้นเอิ้นเอิ้นว่าหล่อวะ
แม่น
หล่อหล่อ
แบบคอแบบนี้ใหม่
แบบ
คอมันสั้นโพดตัวนี้เฮ็ดเป็นแบบนะเราเฮ็ดใหม่บัดนี้เฮ็ดเป็นแบ้บไว้เบิ่ง
โอ โดย เพิ่นต่อ โอ้สร้างเก่งได้นี่เฮ็ดสร้างแบบเอง มันสิตีแบบ อันนี้หัวหัวบ่หัวนาคบ่
แม่น
นั่นน่ะ
หัวนาค
หัวตัวหัวเฮาเอากับแบบมันมัน
โดย โดย
มันมาเลยเด้แต่คอมันสั้น
โอ้ข้อสั่นก็เลยเลยเพิ่มข้อใส่อีก
ตัดคอตัวเก่า
โดย
นี่เรามาตัดออกเอามาแต่งใหม่แล้วเราแกะลายใหม่แล้วค่อยเอาตัวนี้เป็นแบบอย่างเลย
โดย โอ้ ป้าคำยังบ่ได้เลิกงาน <laughs> เอาของกินมาส่ง <laughs> สร้างมีอยู่สี่คน นี่ พาเบิ่งพาซุ่มเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งผัดแล้วสิงามปานใด เมื่อละเด้อ
ขอบใจหลายๆ
โดย อัน ยักษ์คู่เพิ่นไปปฏิบัติธรรมอยู่ภูเขาควาย และอยู่แต่สร้างสี่คน แล้วก็ การที่เพิ่นมาเฮ็ดนี่เป็นเป็นเป็นหับเมาแต่ว่า หับเมาแบบคุยกันกับชาวบ้านเฮาว่า กับเขากับปลาหมู่บ้านเฮาเลี้ยง ก็คือคำคำจำหัน แล้วก็เอาไว้กินเลยและยามแลงนี่เพิ่นหนึ่งเขากินเองแล้วแบบว่าชาวบ้านเฮามีหยัง ผักหญ้าขาคิงมีกับเขากับปลาก็เอามาซอยเพิ่นนะ เพราะว่า โค้งเทิงๆนี่เพิ่นหับเฮ็ดเบิด ยังบ่มีตั้งแต่ เพดานเนาะเพิ่นบ่ได้หับเนาะ เพิ่นหับมุงหับ เฮ็ดหัวนาคสีหน้า ครบ ยังแต่เพดานอย่างเดียวสัตว์ และทั้งพ่อบ้านเพิ่นประกาศว่าผู้ใด มีจิตใจศรัทธาเนาะบัดนี้แผ่นมุง แผ่นมุงแผ่นหกร้อยห้าสิบบาท ถ้าผู้ใดมีน้ำใสใจศรัทธาอยากจะโมทนา ทานต่อยอดเนาะสร้างศาลาหุ่งธรรม บ้านเฮาเนาะทางป้าเมาเองก็ยินดีเป็นสะพานบุญเนาะ แล้วก็บ้านเฮานี่ก็ บ้านเฮานี่ก็โมทนา บางเฮือนก็เฮือนละแผ่น บางเฮือนก็สองเฮือนต่อแผ่นหนึ่งเลยพี่น้องเลย เนาะโมทนาทานนะ อืมอยากสร้างเนาะอยากทำบุญว่าซั่นซะ ไผก็ได้ว่าถึงบุญถึง อันนั้นก็ บุกเบือนใส่ก็อิงตามเนาะผู้มีผู้บ่มี อันผู้บ่มีก็โฮมกันใช้เพิ่นว่า สองหลังคาต่อแผ่นหนึ่ง ต่อยอดสร้างเนาะ อันผู้บ่มีก็ยากเติบแล้วพี่น้องเลย เพื่อสิได้เนาะเพื่อสิหาเงินได้ อาคลิปนี้ป้าเมาจะขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปอีก ขอไว้ใส่ให้พรพอตู้กับหลานเนาะพิเศษพิเศษคลิปนี้เนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรง มั่งมีสีสุข ยกมืออนุโมทนาบุญนำ พอตู้กับหลานเด้อพี่น้องเด้อพอเพิ่นมี กับเขากับป่ามาให้สร้างเนาะสร้างกับสร้างมาสร้างศาลาห้องทำทำบุญทำทานเนาะ รักษาพุทธศาสนาของเฮาเอาไว้ ให้เป็นหม่อง อยู่อาศัยเนาะของผู้ปฏิบัติธรรมนั่นแหละเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สิขอจบไว้สำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้า สำบายดี